สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี ลาวอิง พี่น้อง มื้อนี้ผมไปเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับเอออีหล่าอุ๋งอิ๋งคลิปคลิปนั่นก็คลิปของพ่อยุทธเนาะพี่น้องเนาะ คือ ที่มันเกิดขึ้นแต่ละมื้อเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะผมเห็นแล้วก็ ผมภูมิใจดีใจกับ เอฟ ซี ดีใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องที่เห็นเหตุการณ์อยู่จังซี่อยู่ซุมื้อ นี่แหละครับพี่น้องก็มันเกี่ยวกับหยังครับพี่น้องก็เกี่ยวกับคายอ้อคือกันนะครับพี่น้องเฮาก็ถามไปเบิ่งเรื่องคายอ้อเนาะที่ว่าอีหล่าเป็นหยังถึงปังอีหล่าเป็นหยังถึงมีคนฮักอีหล่าเป็นหยังถึงมีคนติดตาม เป็นหยังที่คนอยากฮู้แล้วเป็นหยังถึงคนถึงมาเว้าถึงอีหล่าน้อย ก็คือว่าเจ้านางน้อยนี่แหละครับพี่น้องสิเว้าเกี่ยวกับเจ้านางน้อยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี คือว่า เอฟ ซี นี่ก็ เอฟ ซี ไปไปจากปทุมเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เข้าใจคือกันว่าตอนอีหล่าอยู่ใกล้ๆก็บ่ได้ไปหาเนาะก็เลยมื้อนี้เพิ่นก็ไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ เขาไปก่อนนะพี่น้องเนาะไปหาก็ไปเจอพ่อยุทธจังซี่นะพี่น้องเนาะก็คือไปหาพ่อยุทธครับพี่น้องไปหาพ่อยุทธเขาก็เว้าเรื่องเล่าวเกี่ยวกับเกิดขึ้นกับโตของเพิ่นเนี่ยเนาะพี่น้องก็บอกง่ายๆกับเพิ่นอยากมีลูกมีหลานนะพี่น้องเพิ่นอยากมีลูกมีหลานเพิ่นก็อันนั้นก็น่าสิตั้งแต่อีหล่า เกิดตั้งแต่อีหล่าดังใหม่ๆนะครับพี่น้องช่วงปีแรกนะครับพี่น้อง เพิ่นก็คงสิขอช่วงนั้นล่ะครับพี่น้องเพราะหยังผมถึงว่าจังซี่ครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ เด็กน้อยที่ว่าหลานเพิ่นน่ะ ลูกเพิ่นน่ะครับพี่น้องหกเดือนแล้วครับพี่น้องก็แปลว่าขอตั้งแต่อีหล่ามาปีแรกอ่าปีแรกจนถึงมาได้คลอดถึงได้หกเดือนแล้วนะพี่น้องเพราะว่าต้องอยู่ในท้องอยู่หยังอีกอ่ะนั่นแหละ ก็ เพิ่นก็ได้ขออยากให้ ทำนองว่าขออีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือเขาเอิ่นว่าเจ้านางน้อยครับพี่น้องเจ้านางน้อยก็คือที่เฮาเคยเอิ่นกันที่ว่าที่เคยว่าน่ะเจ้านางน้อยเมืองคูขันเอ่อจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องที่เฮาเคยเว้าไว้ก็นั่นล่ะเพิ่นก็เอาคำคำนี้ล่ะครับพี่น้องไปเว้าไปขอแต่กลายว่า มันได้อีหลีครับพี่น้อง มันได้อีหลี มันได้อีหลีแล้วบ่พอครับพี่น้องแฮงคักกว่านั้นก็คือให้อีหล่าน่ะ บ่แม่นให้น้อยๆครับพี่น้อง สองหมื่น ครับพี่น้อง นี่ล่ะคือความแบบว่า ฟังแล้วแบบหืม คือมัน คิดแบบ แบบเฮาคิดกันผ่านๆมาที่เฮาคิดนั่นน่ะว่าอีหล่าน่ะบ่แม่นคนธรรมดา นี่แหละครับพี่น้องเพียงแต่ว่าจังหวะคนที่ว่าดวงแบบดวงเฮาอาจสิบ่เข้ากันกับคันคนใดขอบ่ได้อาจสิยังบ่ทันได้เข้ากันกับแบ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 บของดวงอีหล่าจังซี่นะพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็เบิ่งแล้วก็ฟังแล้วก็ โอ้โหดีใจนำครับพี่น้อง ดีใจทั้ง เอฟ ซี ที่มีหลานมีลูกขนาดนะครับพี่น้องดีใจทั้งอีหล่าที่มีคนมาหอขอที่มีคนมาสนับสนุนที่มามีคนมานับถืออีหล่าทำนองว่า คิดอีหล่าเป็นเจ้านางน้อยที่ เคยอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องเนาะคันเป็นเป็นจังสั่นผมก็ว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าอย่างเจ้านางน้อยน่ะ ก่อนเสียนะครับพี่น้องก่อนเสียก่อนสวรรคตนะครับพี่น้องก็เจ้านางน้อยเคยเว้าไว้ว่าถึงสิไปเกิดมองใดก็ตามสิขอมาเฮ็ดให้ ศรีสะเกษน่ะดัง ศรีสะเกษเนี่ยมีชื่อเสียงว่าซั่นนะพี่น้องและกลายว่าที่เหตุเกิดแต่ละเทื่อน่ะที่เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือว่าเกี่ยวกับที่ว่าที่เขาเว้ากันว่านะมานะครับพี่น้องก็คือแม้แต่ฮันนี่สีสางสิเนาะพี่น้องเนาะก็มาดังอยู่ศรีสะเกษจังซี่พอไปมาอีหล่าเกิดอยู่อุบลแต่ก็มาดังอยู่ศรีสะเกษสินะนี่แหละครับพี่น้องความที่แบบว่างงความที่แบบว่า เกิดขึ้นกับอีหล่าที่เฮาเข้าใจว่าอีหล่าต้องเป็นเจ้านางน้อย ที่แบบเฮาคิดไว้ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนเด้อครับพี่น้องอย่าอย่าแบบว่าถึงบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับพี่น้องเพราะว่ามันสิ่งที่แบบแนมบ่เห็นมันก็ บ่ฮู้ว่ามันเป็นจริงหรือบ่จริงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกคนน่ะเป็น คิดขึ้นมาก็คือในแง่ที่แนมเห็นแบบอีหล่าเกิดแบบนี้ ดังแบบนี้มันเข้ากับที่ ที่คนโบราณหรือคนเก่าคนแก่เว้าไว้นะครับพี่น้องมันก็เลยมันมาตรงกันจังใดก็ตามเฮาก็ถ้าไปเบิ่งครับพี่น้องถ้าไปเบิ่งอีหล่า ใน คายอ้อ สิฮู้ว่าอีหล่าเฮาว่าเนี่ยที่ว่าอีหล่าน่ะแปลกเป็นจังได มือเฮาไปเบิ่งแล้วเฮาสิขนลุกบ่เฮาสิแบบตื่นเต้นบ่เฮาสิแบบตกใจบ่ต้องไปเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งเหตุการณ์มื้อนั้นครับพี่น้องเพราะว่าหยังมันก็สิเกิดเกี่ยวกับเรื่องของคายอ้อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่โด่งดังมานะพี่น้องเนาะเป็นเป็นจังไดแน่อีหล่าเฮ็ดจังไดแน่จังซี่ เออที่ว่าคนผิดคู่ที่ว่าที่ว่าคนผิดคู่มันเป็นจังไดแน่เฮาก็ต้องถามไปเบิ่งครับพี่น้องถามไปเบิ่งถามไปติดตามมือ มือแรกที่ว่าไปเจออีหล่า มือสิบสามกรกฎาคมครับพี่น้องวันเกิดอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องจัดอยู่ขอนแก่น จัดอยู่ขอนแก่นนะครับพี่น้องมือนั่น ดาราของคายอ้อทุกคนสิมาหม่องนี้ครับพี่น้องสิมาขอนแก่นครับพี่น้องแล้วก็วันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมกะมือ ฉายทั่วประเทศครับพี่น้องเนาะฉายทั่วประเทศครับพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็คอยติดตามคอยไปเบิ่งคอยไปสนับสนุนอีหล่าเพราะว่าจังใดเฮาก็ ติดตามมาตลอดทั้งสองปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะติดตามอีหล่ามาตลอดจังใดเฮาก็คอยสนับสนุนคือเก่าครับพี่น้องคือเก่าแล้วก็มื้อคืนเป็นจังไดครับพี่น้องมื้อคืนเล่นอยู่เอสระบุรีเอตลาดดีๆเป็นจังไดแน่ครับพี่น้องก็คึกคักเนาะพี่น้องคึกคักคือเก่าล่ะผมก็ได้เบิ่งคลิปอยู่ครับพี่น้องเบิ่งคลิป YouTube เอไลฟ์สดนะครับพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ ผมเสียดายครับพี่น้อง ตอนแรกอ่ะผมตั้งใจว่าสิไปครับพี่น้อง ตั้งใจหางานสิไปทางนั่นล่ะทางสุพรรณครับพี่น้องแต่กลายว่ามื้อนี้มันผิดพลาดผิดพลาดครับพี่น้องหางานบ่ได้ บ่แม่น บ่ได้แค่ว่าไปสุพรรณนะครับบ่แม้แต่ในเมืองแม้แต่แถวนี้ก็รับงานบ่ได้ครับพี่น้องรับงานได้หน่อยรับงานได้สามงานเองครับพี่น้องได้สามงานมันก็เลยแบบว่าเงินมันบ่พอที่จะเดินทางไปได้นะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าวัดเบิ่งแล้วมันร้อยกว่ากิโลครับพี่น้องร้อยกิโลจากบ้านผมไปเนี่ยถามว่าไกลบ่บ่ไกลหรอกครับพี่น้องแต่ทุกอย่างเฮาก็ต้องมีเงินนะครับพี่น้องเนาะพอเฮามันมีเงินเนี่ยไปก็ลำบากครับพี่น้องไปกลับก็ตีไปสองร้อยกิโลสองร้อยกิโลทันค่าแก๊สประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทสินะทันเป็นของผมนะครับพี่น้องห้าร้อยกว่าบาทมันก็ห้าร้อยหลายบอหลายครับพี่น้องคนที่บ่มีก็คือว่าหลายครับพี่น้องแล้วก็ซื้อตั๋วอีกผมก็เลยตัดสินใจบ่ไปครับพี่น้องเพราะว่าเฮาไปแล้วมาเฮ็ดให้เฮาลำบาก เฮาอยู่ดีกว่าเฮาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอีหล่าไปเรื่อยๆดีกว่าครับพี่น้องก็มาเว้าเรื่องเล่าม่วนๆสนุกสนานเกี่ยวกับอีหล่าถึงเฮาบ่ได้ไปนำแต่เฮาก็ฮักคือเก่าครับพี่น้องฮักอีหล่าคือเก่าฮักตั้งแต่วันแรกฮักแบบใดซุมื้อเนี่ยก็ฮักแบบนั้นครับพี่น้องเนาะจังใดก็ เฮาก็คอยสนับสนุนกันไปนะครับพี่น้องเนาะอย่าก็อย่าลืมครับพี่น้องมาติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล ครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล มาคอยติดตามกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งโฆษณาในเด้อครับพี่น้องเด้อจังใดก็คอยติดตามมื้อนี้ก็เอหล่าก็เล่นอยู่สุพรรณเนาะพี่น้องเนาะวัด วัดเอ วัดป่าเลไลครับพี่น้องวัดป่าเลไลอยู่สุพรรณครับพี่น้องจังใดก็คอยเป็นกำลังใจใจคอยสนับสนุนนะเนาะอีหล่าเฮามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ